ชุดสยามไอยรา ผลงานการออกแบบของผลินอภิญญากุล เว็บดีไซเนอร์ที่ชนะเลิศจากโครงการออกแบบชุดประจำชาติ ได้แรงบันดาลใจมาจากการนำช้างที่เป็นสัญลักษณ์ของชาติ มาประยุกต์ให้เข้ากับชุด พร้อมเครื่องประดับที่ผลิตจากทองเหลือง โดยนำเครื่องทรงของช้างต้นมาออกแบบค่ะ ส่วนของทรงผมขึ้นโครงให้ดูคล้ายงวงช้าง และมือซ้ายถือพัดโบกเปรียบเสมือนหูช้างค่ะ นอกจากนี้คุณสุรางค์เปรมปรีกรรมการผู้จัดการสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดยังได้มอบเงินรางวัล สองหมื่น บาทให้กับผลินอภิญญากุลเจ้าของผลงานค่ะ
อยากจะนำสัญลักษณ์ที่เด่นๆของประเทศไทยนะครับก็คือช้างครับก็นำมาออกแบบเป็นชุดประจำชาติครับเพราะช้างเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศไทยครับ จะทำยังไงให้คือตัวตัวนางงามนี่ดูเป็นช้าง ทั้งความยิ่งใหญ่ความสง่างามโดยที่ช้างก็คือเป็นเป็นช้างทรงนะครับคือน้อง present ออกมาได้ดีมากครับ
ชุดประจำชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีพลัง การเป็นตัวแทนเป็นความหวังของคนไทย เวลาเราใส่เนี่ยจะมีความฮึกเหิมเปรียบเสมือนช้างเลยในสมัยก่อนใช่ค่ะ รู้สึกประทับใจถึงแม้ว่าเราจะไปประกวดเวทีโลกนะคะ แต่เรายังไม่ลืมความเป็นไทย ขอกำลังใจจาก คนไทยทุกๆคนนะคะ ให้ช่วยกันโหวตช่วยเป็นกำลังใจให้ปุ๊กลุกด้วยนะคะ
ฝนทิพย์วัชรตระกูลจะเดินทางไปประกวดนางงามจักรวาล สองพันสิบ ในวันที่ ห้า สิงหาคมนี้ และประกวดรอบตัดสินในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ที่สหรัฐอเมริกา ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดให้ชมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาค่ะ